ให้พี่ออสจัดการ ยกให้แล้ว ลูกนะตั้งใจ
นี่ก็พารถนั่งเล่นไง
อาน้อยเป็นไงบ้างครับ
โอ้ครับผมครับสวัสดีครับก็ดีใจครับจริงๆเอาแล้วโดยรวมจริงๆผมกับซุปเปอร์เทนกับ พี่บุญช่วยเนี่ย คือเราจะผูกพันกันพอๆกันเพราะว่า
อืม
อยู่ที่เพชรยินดีก็ซุปเปอร์เทนก็เหมือนลูกคนหนึ่ง
อืม
วันนี้ก็แต่เพื่อนเมื่อก่อนอยู่กับนักมวยไทยก็เป็นนักมวยในค่าย
อืม
ก็เลยค่อนข้างจะสบายใจว่าแพ้ชนะเราก็ดีใจหมด
ก็คือพี่น้องกัน
นะ ไม่พี่น้องกันเหมือนเดิมไม่มี <laughs> แล้วสนุก
แล้วเกมวันนี้มันเป็นไงบ้างครับอาน้อย
ก็บังเอิญว่าเราจับทางได้
อืม
จับทางได้คือว่า จับในแล้วเขาค่อนข้างจะ
ดูว่าดีกว่าดูเราดูว่าดีกว่า
ดูใช่ จับได้เปรียบก็เลยให้บังแข้งปั๊บถึงตัว
ครับแล้วต้องวันนี้
ถ้าอยู่ข้างนอกยังอันตรายเพราะว่าซุปเปอร์เทน
เพชรบุญช่วยถือว่าทำตามแผนได้ดีนะเดินถึงตัวถึงตัว
ครับผมถ้าอยู่นอกอยู่ห่างยังไงก็ต้องโดนตรงนี้
แล้วไฟต์ที่แล้วมันไปพลิกยังไงครับอาน้อย
ไฟที่แล้วก็เราได้นับ
อืม
ก็อาจจะมองว่า 4-5 เรารับเยอะอะไรประมาณนี้กรรมการเลยแพ้ก็ไม่เป็นไรคือลืมไปละ
อืม ก็เดี๋ยวไปแล้วก็มาไฟ
ไม่เป็นไร <laughs> ไปเจอกันใหม่
ต์นี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยแก้มือได้แบบเด็ดขาดเลย
ก็ ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ซุปเปอร์เทนนะครับผมเที่ยวหน้าเพื่อนบุญช่วยก็คิดว่าคู่ชกก็น่าจะประมาณแบบโยธาลิศ
อืมในระดับนี้เลยใช่ไหมครับ
อะไรพวกนี้ใช่ใช่
แล้วอาชีพน้องได้เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยน้อย
อาชีพได้ 20,000 25,000อาชีพ
โอ้โหเป็นไงบ้าง
25,000 จากจิมมี่วาดี้
อาน้อยก็ตรง
20,000 แล้วก็สวัสดิ์เลียบอีก 5,000 เป็น 25,000
น้องมีตรงไหนบ้างครับอาน้อยที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
ค่อนข้างช้าไม่รู้จะแก้ยังไง นะคืออาจจะไปเพิ่ม speed นิดนึง
อืม
อาจจะไปสอน footwork หน่อยเพื่อไม่ให้ต้นๆชอบโดนก่อนกว่าจะได้ก็คือ
อืม
3 4 5 ต้นๆจะออกเครื่องร้อนช้าพูดง่าย
ดึงไว้เอาอาชีพว่ะ
<laughs> ช้าโดยพื้นเพเป็นมวยช้าจริง
ด้วย สิ่งนี้มันที่น้องต้องปรับปรุงแก้ไขครับอาน้อย
นะ ใช่ครับ
ก็คือยังช้าไปนิดนึง
ก็ต้องแก้ใช่เราต้องเอาความถ้าเกิดเราช้าจริงๆเนี่ยเราต้องมีความรัดกุมด้วยถ้าช้าด้วยหลวมด้วยเนี่ยมันจะหาความไม่เจอ
แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่ง
นะครับผม ก็พอใจครับพอใจระดับหนึ่ง
เป็นไงน้องหลังจากที่แก้มือน็อก
ก็แก้มือสำเร็จครับวันนี้ ชกตามแผนครับครูวางแผนมาให้คือบังแล้วก็เข้าในครับ น้องก็โดนในไม่ได้ด้วยครับ ดูแล้วครับเพราะว่า
ตรงนี้เลยที่ทำให้เราเห็นช่องที่เรามี
ใช่ครับเพราะว่ายกสองแทงน้องน้องร้องเลยครับร้องแบบได้ยิน
คือเราเป็นคู่ต่อสู้เรารู้เลยใช่ไหม
ครับ
ชนะแล้วคุยหน่อย
ก็
ก็ได้ยินประมาณนี้เลย
คิดว่าถ้าเกิดเกมจบแบบถ้าเกิดไม่ได้น็อกตรงนั้นเกมจะออกมาในรูปแบบไหน
ก็ 4-5ก็เดินเหมือนเดิมแล้วครับ ผมสไตล์มวยเขาครับเหนื่อยกว่านี้นิดหน่อยครับ
แต่อาจจะเหนื่อยกว่านี้หน่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องพึ่งไปคะแนนเลย
ใช่ครับ
ทำสำเร็จแล้วแล้วอาชีพเกือบ 30,000 เลย
ครับ
ฝากถึงแฟนๆ
25,000 ครับ
ที่เชียร์เราวันนี้นะครับน้อง
ขอ แรงใจแรงเชียร์แล้วไฟหนาเนาะพี่น้องสปป.ลาวเนาะไฟนี้เฮ็ดได้แล้วเนาะเอาชัยชนะกลับบ้านได้แล้วเนาะ
ครับผมก็ยินดีนะครับเอาน้อยครับฝากถึงค่ายมวยแสนสุขยิมหน่อยครับ
<laughs> ครับผม ก็ฝากเชียร์นะครับผมก็ เด็กนักมวยชกเต็มที่นะครับเป็นความสุขแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีใจนะเพราะว่าผมทำมวยแล้วได้มาต่อยเพชรยินดีแล้วก็ต่อยคู่ต้นๆด้วยนะครับก็ฝากเชียร์ฝากชมเป็นกำลังใจในต่อไปด้วยครับผมขอบคุณมาก
ครับผมวันนี้ก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับทีมงานด้วยครับผมครับ
ครับผม